เราไปต่อน้องเอกนะครับหัวหน้าข่าวสายยานยนต์นะครับคุณเอกรินทร์อัสดรธีรยุทธ์นะครับของหนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับเพิ่งไป
น้องเอก อ๋อ รถยนต์
test รถมาอีกแล้ว
อ่าเทรถอีกแล้วเหรออ๋อวันนั้นผมก็ยังเห็นอยู่แผลบๆนะ
นะฮะเป็นรถรุ่นไหนอะไร กูแกแกล่องเหนือเข้ากระบี่ไปโน่นไปนี่เดี๋ยวเราไปคุยคุณเอกรินทร์ตอนนี้ท่านอยู่ในสายสวัสดีครับน้องเอกครับ
ไปแล้วเหรอเออ
สวัสดีครับ คุณเฮาคุณเบนและคุณวุฒิครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณ
ครับคุณเอกครับ
ครับ
เอกครับ
ไม่ทราบไป test รถรุ่นไหนที่ไหนรบกวนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับท่านครับ
อ่าก็ อ่าไปทดสอบนิสสัน เอ็น พี สามร้อย นาวาร่าตัวใหม่ครับผม
อ๋อ
ครับครับ
ครับ
อ่าที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
อืม
โอ้โห
ไปเชียงใหม่แอวเชียงใหม่เอ้า
อืม ครับ
ครับครับครับ
แอลเชียงใหม่ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
ครับเป็นยังไงครับไป
ครับ
ก็
ติดใจสาวเชียงใหม่
ก็นิสสันตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่สิบสองนะครับผมนาวาร่า
อ๋อรุ่นสิบสองนะ
ครับ ก็ถือว่าอ่าการปรับเปลี่ยนโฉมใหม่เนี่ย
ครับ
ทำให้อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ครับ
อืม
เป็นอ่าเขาเรียกว่า
อืม model change เลย
โมเดลโมเดลยิ่งอ่านอกจาก model change แล้วเนี่ยอ่าปรับปรุงใหม่หมดเลยคือทิ้งคราบของคำว่านาวาร่าตัวรุ่นที่แล้วไปเลย
ครับ อ้าวเลยครับโอ้โห
อื
อ้าวเลยครับคุณเอกรินทร์ครับ
อ้าวเหรอครับ
ม
บอกว่าเพราะ
โอ้โห
ดีขึ้น
ว่าตอนนี้ไปทดสอบอะมีทั้งอ่าขับอ่า
ครับ
test ทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อ
ครับ อ๋อ
ซึ่งตัวรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยให้ความนุ่มนวลเลย
อืม
อ๋อ
คือ
อืม
เหรอครับ
เหมือนเหมือนขับรถ
อืม
เอส ยู วี เลยครับผม
อ๋อ
โอ้
อืม
ขับเคลื่อนสองล้อ
ขนาดนั้นเลยเนาะ
ฮะถือว่าทิ้ง
อืมโอ้
อืม
เขาอ่าที่ผมได้คุยกับทางวิศวกรเนี่ยก็เหมือนกับประมาณว่า
ครับท่านครับ
รุ่นเนี้ยเหมือนทิ้งความดิบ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 หำหามแบบแบบของตัวนาวาร่าตัวรุ่นที่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่า
โอ้ครับ
ตัวนาวาร่ารุ่นที่แล้วเองเนี่ยอ่าจะแข็งกระด้างจะเด้งเด้งกระเด้ง
อืม
อืม
กระดอนมากหน่อยครับผม
อ๋
<laughs> ครับ
แต่พอ
อ
แหมใช้คำพูดดี
มาเป็น รุ่นรุ่นตัวตัวขับขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย
อ่าอ่า
ครับท่านครับ
อ่า
อ่าให้ความนุ่มนวลเลย
อื
เหมือนเหมือนขับ
อ๋อ
ม
เอส ยู วี
โอ้เหรอครับ
อ๋อ
โอ้ขนาด
โอ้โห
เหมือนเหมือน
ครับ
นั้นเลยนะ
ลูกทุ่งกับโฟ
ครับ
ใช่ครับ
กซองอ่ะนะ
เออ
อ่า
<laughs> ครับครับ
<laughs> ใช่ครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วแล้วเป็นยังไง
อ่านอกแล้วนอกจากนี้ก็อ่าตัววงเลี้ยวเองที่อ่าถ้าเกิด
ครับ ครับ
อ่าคนที่เคยขับนาวาร่าอยู่แล้วเนี่ยจะบอกว่าโอ้เลี้ยวสองเลนยังไม่พ้นเลยกลับรถสองเลนยังไม่พ้นเลยครับผม
ครับ อ๋อ <laughs> ครับโอ้
ครับ
ซึ่งตัวนี้เองก็ได้มีการพัฒนาก็คือการปรับปรุงกับปรับเปลี่ยนให้อ่าวงเลี้ยวแคบลงครับ
อืม
อ๋อเหรอครับคุณเอก
ผม จากเดิม
อืม
รินทร์ครับ
เนี่ยมัน หกจุดเจ็ด นะครับผมก็เหลือเป็น
ครับ
หกจุดสอง เมตรครับผม
หกจุดสอง
อืม
อืมค่ะ
เมตรโอ้โห
ซึ่งซึ่งก็ทำให้อ่ากลับรถง่ายง่ายขึ้นครับผม
ครับ อืมครับ
ครับ
อืม
แล้วอย่างนี้คุณเอกรินทร์อ่าให้คะแนนรถรุ่นนี้ยังไงดีครับสิบคะแนนให้เท่าไหร่ดีครับ
ฮะ อ๋อสำหรับสำหรับตัวถ้าถ้าตัวนาวาร่าตัวเนี้ยตัวใหม่เทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยผมผมให้เก้าเลยนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถือว่า
โอ้โห
โอ้เก้าเลยเนาะ
ปรับเปลี่ยนไปเยอะมากเลย
ครับ
ครับโอ้โหถ้า
ครับ
ปรับเปลี่ยนแบบแทบแทบอ่าเขาเรียกว่าอ่าลืมลืม
ให้คุณ ครับ
ลืมของ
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 เก่าไปเลย
เก่าไปได้เลยว่า
ของใหม่เปลี่ยน
อ่า
อ่าแบบ
ของเก่าเปลี่ยนทิ้ง
นี่ของใหม่
ครับ
รถเอาไว้รถอ่าเขาเรียกว่ารถบรรทุกส่งของอะไรเงี้ยผมแต่ว่าพอ
อืม
อืม
มารุ่นเนี้ย
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่นแบบ single cab หรืออะไรเงี้ยอาจจะยังยังคงความความแข็งกระด้างอยู่เพื่อการบรรทุก
อ๋อ
แต่ถ้าเกิด
อืม
ครับ
เพื่อเพื่ออ่าเพื่อขับเอามาขับใช้งานชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าตัวสี่ประตูอย่างอย่างเรื่องอย่างรุ่นขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่า
สุดยอดเลย
ตอบโจทย์ได้เลยครับผม
โอ้ได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณเอกลินมากๆนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับคุณเอกลินครับ
ค่ะ
ได้ครับผมครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณเอกลินนะครับอัสดรธีรยุทธ์นะครับท่านเป็นหัวหน้าข่าวสายยานยนต์หนังสือพิมพ์ดอกเบี้ยธุรกิจนะครับคุณ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
วุฒิคุณเบนและผมวันนี้เดี๋ยวพักกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อกันชั่วโมงที่สองนะครับสักครู่นะครับ
พัก ครับ ครับ